สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ อาจารย์จะมาอธิบายถึงหลักการและที่มาในการออกแบบลายเซ็นมงคลชีวิตนะครับ ด้วยศาสตร์เบญจธาตุนะครับ ศาสตร์ดวงตำราจีน ว่าที่มาที่ไปในการที่จะออกแบบลายเส้นรูปลักษณ์ของลายเซ็นมงคลชีวิตสักคนหนึ่ง ที่มาที่ไปนะครับ เหตุผลที่ต้องใช้ลายเส้นรูปลักษณ์แบบนี้ นั้นมาจากอะไร และให้ผลกับคนคนนั้นเช่นไร อย่างที่บอกไปในทุกคลิปที่ทำคลิปส่งให้กับลูกศิษย์นะครับว่า คนมนุษย์เรา แปดพัน กว่าล้านคนทั้งโลกเนี่ย มันไม่มีใครเหมือนใครแม้แต่คนเดียว ดังนั้นเราจะใช้พล็อต พล็อตลายเซ็น พล็อตเดียวกับทุกคนเป็นไปไม่ได้ครับ มนุษย์มีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ไม่มีใครเหมือนเราแม้แต่คนเดียว และเราก็ไม่เหมือนใครแม้แต่คนเดียว ดังนั้นแล้วการที่จะออกแบบลายเซ็นให้กับคนคนหนึ่งนั้น มันต้องรู้ลึกในดวงชะตาชีวิตของเขา ถึงจะรู้ว่าลายเส้นรูปลักษณ์แบบไหน ถึงจะส่งเสริมชีวิตและเป็นมงคลกับเขา และต้องรู้ว่าหลักการลายเซ็นเช่นไรที่ดีและไม่ดีนะครับ วันนี้อาจารย์จะยกลายเซ็นของลูกศิษย์ท่านหนึ่งที่อาจารย์ขออนุญาตแล้วนะครับ ชื่อว่าคุณมรุเดช ชาติรักษานะครับ ตามพื้นชะตาดวงวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดของคุณมรุเดชที่ให้กับอาจารย์มานั้น เมื่อเอาข้อมูลวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิด ไปถอดรหัสชีวิตด้วยศาสตร์เบญจธาตุ ศาสตร์ดวงตำราจีน พบว่าคุณมรุเดชเป็นคนดิถีธาตุดิน ก็คือมีธาตุประจำตัวหลักคือธาตุดินนะครับ เป็นคนธาตุดินที่มีสภาวะอ่อน ตามศาสตร์ตำราดวงชะตาจีนเชื่อว่าทุกสรรพสิ่งในธรรมชาติทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็น ล้วนแล้วแต่เกิดมาจากองค์ประกอบของธาตุทั้งห้าธาตุในธรรมชาติ รวมตัวกันเป็นสรรพสิ่งต่างๆเกิดขึ้นมา ทั้งที่มองเห็นด้วยตาและมองไม่เห็นด้วยตา และเชื่อว่ามนุษย์ก่อเกิดมาจากธาตุทั้งห้าหรือเบญจธาตุ นั่นคือธาตุไฟ ไฟก่อให้เกิดธาตุดิน ดินก่อให้เกิดธาตุทอง ทองก่อให้เกิดธาตุน้ำ และธาตุน้ำก่อให้เกิดธาตุไฟ ไอ้ธาตุไม้ ธาตุไม้ก็ก่อให้เกิดธาตุไฟ วงเวียนเป็นวัฏจักรการก่อเกิดขึ้นมา เป็นสรรพสิ่งทั้งหลายในธรรมชาติ ถ้าพูดตามหลักวิทยาศาสตร์ควอนตัมฟิสิกส์ เขาก็เชื่อว่าทุกสรรพสิ่งในโลก ทุกสรรพสิ่งในธรรมชาติ ในโลก ในจักรวาล ในเอกภพ ทุกสรรพสิ่งล้วนเกิดขึ้นมาจากต้นกำเนิดแห่งพลังงานสสาร มวลพลังงานสสารที่รวมตัวกัน ก่อเกิดขึ้นมา เป็นพลังงานธาตุต่างๆ และพลังงานธาตุต่างๆเหล่านั้น ก็ก่อเกิดมาเป็นสรรพสิ่งทั้งหลายในธรรมชาติ และมนุษย์ก็เป็นหนึ่งในนั้น ถ้าเราพูดถึงหลักวิทยาศาสตร์ควอนตัมในเชิงลึกนิดหน่อย ใครที่ศึกษาเรื่องดาราศาสตร์ก็จะรู้ว่าจุดกำเนิดเริ่มต้นของทุกสรรพสิ่งในจักรวาลเอกภพ ก่อเกิดโลกเกิดมา ก่อเกิดสิ่งมีชีวิตขึ้นมา เริ่มจุดกำเนิดเกิดจากการระเบิดครั้งใหญ่ในเอกภพหรือ Big Bang Big Bang ระเบิดขึ้นมาในเมื่อหลายล้าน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 ปีก่อน ก่อเกิดขึ้นมาแล้วเกิดการระเบิดครั้งใหญ่ แล้วกลายเป็นจักรวาลน้อยใหญ่เกิดขึ้น และจักรวาลน้อยใหญ่นั้นก็ก่อให้เกิดดาวรวมตัวกันของมวลพลังงานสสารก่อเกิดเป็นดาวฤกษ์ขึ้นมาก็คือดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ก็คือธาตุไฟ และเวลาผ่านไปหลายล้านปี ธาตุไฟก็ก่อให้เกิดธาตุดินขึ้นมา ก็คือดาวเคราะห์ต่างๆ ดาวหางต่างๆ เกิดขึ้นมา เสร็จแล้วเมื่อธาตุดินก่อตัวกันเป็นมากนานหลายล้านปีเหมือนกัน ธาตุดินก็ก่อให้เกิดธาตุทองหรือธาตุต่างๆที่อยู่ภายในภายในดาวเคราะห์นั้นๆนะครับ เสร็จแล้วเวลาผ่านไปหลายล้านปี ธาตุเหล่านั้นก็ก่อให้เกิดธาตุน้ำขึ้นมา เกิดมหาสมุทร เกิดแม่น้ำขึ้นมา แล้วเวลาผ่านไปหลายล้านปี น้ำเหล่านี้ก็ก่อให้เกิดพืชพันธุ์และสรรพสิ่งขึ้นมาในธรรมชาติ และธาตุไม้นี้ก็หมุนเวียนก่อให้เกิดธาตุไฟเกิดขึ้น ธาตุทั้งห้านี้ตามความเชื่อของดวงชะตาจีน กลับสอดคล้องกับหลักวิทยาศาสตร์ควอนตัมฟิสิกส์ เมื่อศึกษาลงในเชิงลึก ดังนั้นแล้วศาสตร์ดวงตำราจีนเชื่อว่ามนุษย์ ทุกคนก่อเกิดมาจากธาตุทั้งห้านี้ และทุกสรรพสิ่งในธรรมชาติก็ก่อเกิดมาจากธาตุทั้งห้านี้ทั้งสิ้น ทั้งที่เรามองเห็นด้วยตาและมองไม่เห็นด้วยตา มนุษย์เป็นเพียงเศษเสี้ยวส่วนหนึ่งของธรรมชาติ เป็นหนึ่งในกลไกของธรรมชาติ และอยู่ภายใต้หลักเกณฑ์และกลไกของธรรมชาติอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ อย่างที่บอกว่าศาสตร์ดวงตำราจีนเชื่อว่ามนุษย์ก่อเกิดจากธาตุทั้งห้าหรือเบญจธาตุ มนุษย์ แปดพัน กว่าล้านคนทั้งโลกนะครับ ไม่มีใครเหมือนใครเลยแม้แต่คนเดียว ไม่มีใครเหมือนเราเลยแม้แต่คนเดียว และเราก็ไม่เหมือนใครเลยแม้แต่คนเดียว แต่ละคนมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงทั้งอุปนิสัยใจคอ พฤติกรรมความรู้สึกนึกคิด ความคิดสติปัญญาสมาธิความชอบความไม่ชอบสิ่งต่างๆ ไม่เหมือนกันเลยแม้แต่ละคนเดียว แม้แต่จะเกิดมาในครอบครัวเดียวกัน พ่อแม่เดียวกันด้วยซ้ำก็ไม่เหมือนกัน เหตุผลเพราะพลังงานธาตุทั้งห้าภายในกายของแต่ละคนนั้น ไม่เหมือนกันและไม่สมดุลกัน มันเลยทำให้ชีวิตมนุษย์ทุกคนตั้งแต่เกิดยันตาย จะมีชีวิตขาขึ้นและขาลง สลับกันไปจนเกิดและตาย อยู่ที่ว่าใครจะควบคุมช่วงขาขึ้นให้ยาวนานได้มากกว่ากัน แล้วใครสามารถที่จะแก้ไขปัญหาช่วงชีวิตขาลงได้เร็วกว่ากัน นะครับ นี่มันคือกลไกของมนุษย์ ดังนั้นแล้ว การที่เราจะออกแบบลายเซ็นมงคลชีวิตให้กับคนคนหนึ่งนั่นน่ะ เราต้องถอดรหัสชีวิตเขาก่อนว่าคนคนนั้นน่ะ มีพลังงานธาตุอะไรที่เป็นธาตุประจำตัว แล้วอยู่ในสภาวะไหน แล้วเราถึงจะรู้ว่ามีพลังงานธาตุอะไรที่จะส่งเสริมชีวิตเขา ที่จะเกื้อหนุนชีวิตเขา ที่จะเป็นมงคลกับชีวิตเขา ถึงจะรู้ว่าเราต้องเอารูปลักษณ์ลายเส้นของธาตุใดมาออกแบบลายเซ็นให้คนคนนั้น มันไปไม่ได้ที่เราจะเอาพล็อตลายเส้นแบบเดียวกันออกแบบให้กับทุกคน เป็นไปไม่ได้ครับ เพราะคนไม่เหมือนกัน แก้ไขไม่เหมือนกัน ดังนั้นแล้ว การที่เราจะสร้างให้ชีวิตมีความสมบูรณ์แบบในพื้นฐานดวงชะตาของเราแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันนั้น ถ้าพูดตามหลักการของศาสนาพุทธคือการสร้างความสมดุลโดยการสร้างสมาธินะครับ สร้างสมาธิฝึกสติ ถ้าพูดตามหลักจีนก็คือการควบคุมพลังลมปราณ ก็คือธาตุนี่แหละ ทำยังไงให้พลังงานธาตุทั้งห้าในกายของเราเนี่ยมันเกิดความสมดุล ซึ่งหลักของลายเซ็นคือการสร้างความสมดุลของธาตุทั้งห้าภายในกายเรา เพื่อให้ความสมดุลข้างในเราผลักดันออกมาเกื้อหนุนชีวิตเราสู่ภายนอก ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา ทั้งการเงินการงานโชคลาภวัฒนา บนพื้นฐานที่เรากระทำมาในอดีตและปัจจุบันที่จะกระทำนะครับ ดังนั้นแล้วเราต้องถอดรหัสชีวิตคนคนหนึ่งด้วยวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิด เราจะรู้ดิถีธาตุหลักของเขา สภาวะของเขา ธาตุแต่ละตัวมีสองสภาวะด้วยกันคือธาตุแข็งกับธาตุอ่อน เมื่อเรารู้แล้วเราก็จะรู้ธาตุที่เป็นมงคล เมื่อเรารู้ธาตุเป็นมงคล เราก็จะรู้ธาตุที่ไม่เป็นมงคลกับชีวิตคนนั้น การออกแบบลายเซ็นคือเอารูปลักษณ์ของลายเส้นของธาตุที่เป็นมงคลมาออกแบบ รูปลักษณ์ลายเซ็นให้กับคนนั้น เพื่อเกิดความสมดุลของธาตุทั้งห้าภายในร่างกาย เหมือนคนมรุเดช นะครับ ชาติรักษา เมื่อถอดรหัสชีวิต คุณมรุเดชเป็นคนดิถีธาตุดิน สภาวะอ่อน ก็คือมี ความพลังงานธาตุดินในกายเรา อ่อนหรือพร่อง นะครับ ซึ่งธาตุที่จะส่งเสริมดวงชะตาชีวิตคนธาตุดินอ่อนคือธาตุไม้ธาตุไฟและธาตุดิน เพราะธาตุไม้ก่อเกิดธาตุไฟและธาตุไฟก่อเกิดธาตุดิน ส่วนธาตุที่ไม่ส่งเสริมชีวิตและธาตุที่ไม่เกื้อหนุนชีวิตคือธาตุทองและธาตุน้ำ ดังนั้นแล้ว อาจารย์ก็จะนำเอารูปลักษณ์ของธาตุที่เป็นมงคลกับเขามาออกแบบลายเซ็น โดยธาตุดินจะมีลักษณะรูปลักษณ์เป็นรูปแท่งสี่เหลี่ยมจัตุรัส เหมือนผืนแผ่นดิน นะครับ หรือแท่งอิฐ ส่วนธาตุไฟจะมีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมของเปลวไฟที่มีความสม่ำเสมอ เปลวไฟที่ลุกโชน ส่วนธาตุไม้จะเป็นลักษณะของแท่ง นะครับ เป็นแท่ง เหมือนต้นไม้นะครับ ที่ใหญ่ โตและแข็งแรง ส่วนธาตุทองจะมีลักษณะเป็นวงกลม ม้วนกลม นะครับ ธาตุน้ำจะมีลักษณะเป็นลอน น้ำ นะครับ ดังนั้นแล้วคุณมรุเดชนะครับ เป็นคนดิถีธาตุดินอ่อน รูปลักษณ์ลายเส้นในลายเซ็นของคุณมรุเดชต้องประกอบด้วยธาตุดิน ธาตุไฟ และธาตุไม้ จะต้องไม่มีองค์ประกอบของธาตุทองและธาตุน้ำ เนื่องจากเป็นธาตุที่ให้โทษ อาจารย์ก็นำเอารูปลักษณ์ของสามธาตุนี้มาออกแบบลายเซ็น โดยเริ่มต้นที่มอม้า ชื่อตัวแรกของคุณมรุเดช ตามความเชื่อของศาสตร์ลายเซ็นบอกว่า ตัวแรกของชื่อตัวแรกของลายเซ็นคือตัวตนชีวิตของเรา ตัวแรกต้องใหญ่ที่สุดในบรรดารูปลักษณ์ลายเซ็นทั้งหมด ต้องชัดเจน ต้องโดดเด่น ต้องดูมีความมุ่งมั่น ดูมีความเป็นผู้นำ ต้องมีความกล้า ดูฮึกเหิม ดูมั่นใจ นะครับ พร้อมที่จะเป็นผู้นำของชีวิตตัวเองนะครับ และดู รูปลักษณ์ต้อง เป็นมงคล มอม้าของคุณมรุเดชอาจารย์จะใช้รูปลักษณ์ลายเส้นธาตุดิน เป็นหลัก นะครับ คือธาตุประจำตัวเอง ให้ดูแข็งขึ้น ให้ดูดินที่แข็งแรงขึ้น หนักแน่นขึ้น ชัดเจนขึ้น นะครับ ลักษณะการเซ็นจะเซ็นเอียงขึ้นเล็กน้อยนะครับ แต่ไม่เอียงจนมากเกินไปนะครับ จะ ทำให้ชีวิตเหนื่อย ที่จะปีนป่ายชีวิต ให้เป็นลักษณะเอียงขึ้นแต่ไม่เยอะ ให้ดูสบายๆชีวิต ชีวิตก้าวหน้าขึ้น ชีวิตขึ้นไปสูงขึ้น แต่ไม่ไม่ดูทรมานตัวเองนะครับ ให้ดูแบบไม่ต้องเอียงมากนะครับ เอียงเล็กน้อยประมาณ สามสิบ องศา มอม้าเป็นลักษณะของธาตุ ดิน วงกลมมอม้าไม่ต้องใหญ่เล็กๆนะครับ ถ้าใหญ่ไปจะกลายเป็นธาตุทอง เล็กๆให้รู้ว่าเป็นมอม้าและฐานกว้าง เห็นไหมครับ เหมือนลักษณะเหมือนแท่งสี่เหลี่ยมธาตุดิน หัวของมอม้าอย่าเซ็นเป็นวงกลม ศาสตร์ความเชื่อของลายเซ็นศาสตร์เบญจธาตุเชื่อว่า การเซ็นหัวพยัญชนะเป็นรูปวงกลม คือการสร้างภาระให้ชีวิต จะมีปัญหาด้านความคิด ภาระให้ต้องคิด โดยเฉพาะภาระการเงินและหนี้สิน การเซ็นหัวพยัญชนะให้เซ็นแบบเป็นตะขอ แบบนี้ เป็นตะขอลักษณะตะขอ เขาเชื่อว่ามันคือตะขอเกี่ยวทรัพย์ เกี่ยวโชค เกี่ยวลาภ เกี่ยวการเงิน เกี่ยว ความสำเร็จมาสู่ชีวิต ท้องของมอม้าธาตุดินนะครับ ตรงนี้เปรียบเสมือนเป็นบ่อเงินบ่อทอง บ่อเก็บทรัพย์นะครับ บ่อเก็บความสำเร็จเข้ามาสู่ชีวิตของตัวเอง ฐานของธาตุดินจะเกื้อหนุนให้เรามีความมั่นคงในชีวิต ที่ดินที่เราอยู่อาศัย ที่ดินที่เราทำงานจะเกื้อหนุนชีวิตของคนมยุเรศ จะสิ่งที่มองไม่เห็นในที่ดินของนั้นๆ จะเกื้อหนุน ค้ำชูและช่วยเหลือให้ชีวิตของคุณมยุเรศมั่นคงขึ้น นะครับ มีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้น แล้วต่อด้วย รูปลักษณ์ลายเส้นบริวาร ในชื่อนะครับมรุเดช นะครับ ต่อด้วยลายเส้น ธาตุไฟ ลายเส้นธาตุไฟนะครับ สามเหลี่ยมเป็นสามเหลี่ยม สามเหลี่ยม แหลมที่มีความเป็นระเบียบสวยงามนะครับ การเซ็นอย่าเซ็นแบบพอไปทีหรือเซ็นแบบไม่สม่ำเสมอ มันจะทำให้ชีวิตเป็นคนไม่มีระเบียบ ไม่มีความสม่ำเสมอในชีวิต ชีวิตจะติดติดขัดขัดเกิดอุปสรรค การเซ็นชื่อให้เซ็นอย่างเป็นระเบียบ ดูสวยงาม มันจะเหมือนเป็นการฝึกจิตเราให้มีความสม่ำเสมอ มีความเรียบร้อย นะครับ แล้วมีความ เอ่อ เหมือนฮวงจุ้ยอะครับ ฮวงจุ้ยเน้นความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย มันมันจะเกื้อหนุนชีวิตให้นำพาสิ่งดีๆเข้ามา ลายเซ็นก็เหมือนกันครับ การฝึกเซ็นให้มันเป็นระเบียบ มันเหมือนกับฝึกจิตเราให้มีความสงบ มีความเป็นระเบียบ จัดการความคิดสมาธิได้ดี แล้วมันก็ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะครับ การเซ็น เซ็นอย่างมีสตินะครับ เซ็นเป็นรูปลักษณ์ธาตุไฟ ธาตุที่ส่งเสริมชีวิต เพราะไฟก่อเกิดดิน ไฟก่อเกิดดิน นะครับ สามเหลี่ยมธาตุไฟ แล้วจบด้วย ชอช้างธาตุไฟ มรุเดชนะครับ ชอช้าง แต่เป็นธาตุไฟ เป็นสามเหลี่ยมแหลมหมดเลยนะครับ เป็นธาตุไฟ นะครับ เสร็จแล้ว มาต่อด้วยสระอุในชื่อคือมรุเดชนะครับ สระอุ อ่าเป็นขีดนะครับ ไม่ต้องมีหัวนะ ขีดลงมาเล็กน้อย แล้วก็ตวัดมาข้างหน้า แล้วขีดขึ้นไปตรงๆ เป็นฐานให้กับชีวิตและครอบครัว และเป็นลายเส้นของธาตุไม้ ธาตุที่ก่อเกิดธาตุไฟ และไฟก่อเกิดดิน และเป็นฐานให้กับชีวิตและครอบครัวนะครับ ขีดลงมาลากขึ้นมาข้างหน้าให้ถึงมอม้าพอดี แล้วก็ลากขึ้นไปนะครับ ให้ขนานกัน ไม่แต่ไม่ติดให้อยู่มีระยะห่างนะครับ นะครับ เสร็จแล้ว ลากเป็นลายเส้นของนามสกุล ก็คือชอช้าง ชาติรักษา เป็นลายเส้นธาตุไฟ ขึ้นนะครับ ลงมาเป็นรูปสามเหลี่ยมธาตุไฟ และทะแยง เป็นสามเหลี่ยมเหมือนกันชอช้างนะครับธาตุไฟ แล้วก็จบด้วยจุด จบการเซ็นชื่อทุกครั้งด้วยจุดนะครับ ในลายเซ็นเราต้องมีจุดหนึ่งจุดทุกทุกครั้งและจุดคือจุดจบของลายเซ็น จุดจะกระตุ้นส่งเสริมให้ชีวิตเป็นคนมีเป้าหมายในการทำงาน เป้าหมายในการใช้ชีวิต มีเป้าหมายอย่างชัดเจน และก็ทำอะไรสักอย่างก็จะไปถึงเป้าหมายนั้นในทุกเรื่อง การเซ็นชื่อโดยไม่มีจุดเปรียบเสมือนเราไม่มีเป้าหมายในชีวิต เราไม่มีปักเขตชีวิตเอาไว้ เราจะใช้ชีวิตแบบทำอะไรก็พักๆก็จบไปทำอย่างอื่น ทำทำทำพักๆไม่ไม่สำเร็จก็ไปทำอย่างอื่น คือไม่จบสักเรื่อง การที่เรามีจุดที่ชัดเจนในลายเซ็นคือการที่เราบอกตัวเองว่าเรามีเป้าหมายชัดเจนในชีวิตนะ เรื่องงานงานที่เราทำเรื่องในชีวิตที่เราทำมีเป้าหมายชัดเจน เรารู้ว่าต้องเดินไปไหน เรารู้ว่าเราต้องสำเร็จอย่างไร จุดไหนที่เราต้องไปนะครับ มันเป็นการฝึกให้เราเป็นคนมีสมาธิมีความชัดเจนในชีวิต และจุดในลายเซ็นมีได้เพียงจุดเดียวเท่านั้นนะครับ ห้ามมีมากกว่าหนึ่งจุดจะกลายถ้ามีมากกว่าหนึ่งจุดจะกลายเป็นคนโลเลทำอะไรไม่ค่อยสำเร็จนะครับ คิดเยอะนะครับ รูปลักษณ์ลายเส้นของคุณมรุเดชชาติรักษาจะประกอบด้วยลายเส้นที่ประกอบด้วยลายเส้นที่เป็นมงคลกับธาตุดินอ่อน หรือชีวิตคุณมรุเดชชาติรักษาทั้งหมดจะไม่มีลายเส้นของธาตุทองและธาตุน้ำเลย เนื่องจากเป็นธาตุที่ให้โทษและไม่ส่งเสริมชีวิต นี่จึงเป็นที่มาของการออกแบบลายเซ็นมงคลชีวิตให้กับคนคนหนึ่ง ไม่สามารถที่จะออกแบบโดยใช้พล็อตลายเซ็นใดลายเซ็นเดียวกับทุกคนได้ เพราะมนุษย์ไม่เหมือนกัน มนุษย์มีพื้นฐานดวงชีวิตไม่เหมือนกัน ดังนั้นเราต้องรู้พื้นฐานดวงชะตาชีวิตของเขาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิด มาถอดรหัสชีวิต เพื่อรู้ธาตุที่ประจำตัวเขา รู้ธาตุที่ส่งเสริมชีวิตเขา แล้วนำเอารูปลักษณ์ลายเส้นของธาตุนั้นมาออกแบบให้เขา นี่คือที่มาของการออกแบบลายเซ็นมงคลชีวิตนะครับ การออกแบบลายเซ็นหนึ่งลายคนนั้น อาจารย์ใช้เวลาเป็นชั่วโมง เพราะต้องคิดต้องวิเคราะห์ นะครับ ทุกลายเส้นส่งเสริมหมดนะครับ ลายเส้นธาตุไฟ ที่สม่ำเสมอ ช่องว่างด้านบนของธาตุไฟตรงนี้นะครับ ส่งเสริมเรื่องการพูดการจา วาจาพารวย วาจาก่อเกิดทรัพย์ การเงินโชคลาภ จะมาจากการใช้ปากใช้คำพูด ด้านล่างของธาตุไฟจะเกื้อหนุนให้เป็นคนมีวาจาประกาศสิทธิ์ พูดแล้วคนเชื่อถือ พูดแล้วคนเชื่อมั่น นะครับ ลายเส้นธาตุไฟจะเกื้อหนุนชัดเจนในเรื่องคำพูด คนคนนี้ ถ้าทำธุรกิจการค้าการขาย จะรวยเร็วมาก พูดดึงดูดทรัพย์ พูดคนเชื่อถือ และตรงนี้ นะครับ เป็นเสมือนบ่อ เก็บเงิน บ่อเก็บทรัพย์ ถุงเงินถุงทอง เห็นไหมครับ มีปากเปิด ปากถุงเปิดไม่ปิดนะครับ เป็นปากเงิน ปากเก็บเงินเก็บทองเก็บทรัพย์ให้กับชีวิต นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมครับ มีปากเปิด มี เป็นถุงเงินถุงทอง เก็บเงินเก็บทองให้กับครอบครัววงตระกูล เห็นไหมครับ ทุกลายเส้นที่ออก ออกแบบนั้นมี ความเกี่ยวเนื่องกับอาชีพการงานที่ทำและให้ผลส่งเสริมกับชีวิต ในด้านต่างๆ ใครที่สนใจออกแบบลายเซ็นมงคลชีวิตนะครับ กับอาจารย์ ก็สามารถจองคิวเข้ามาได้เลยเรื่อยๆนะครับ ยืนยันการจองสิทธิ์เรียบร้อยอาจารย์ก็จะออกแบบและส่งลายเซ็นมงคลชีวิตให้ภายในเวลา สองถึงห้า วัน ขึ้นอยู่ตามลำดับคิวที่จองเข้ามาครับ แต่ได้ทุกคน อาจารย์ก็ขอให้ลูกศิษย์ทุกคนที่ฟัง จนถึงท้ายคลิปนี้นะครับ ขอให้ชีวิตของทุกคนประสบแต่ความสำเร็จในชีวิต ประสบกับความสุขในชีวิต คิดหวังสิ่งใดก็สมปรารถนา กระทำสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จ เดินทางไปที่แห่งหนตำบลใด ก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตราย แคล้วคลาดปลอดภัยจากอุบัติเหตุ เป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยนะครับ
The Law of Nature Creating a Good Life กฎแห่งธรรมชาติเนรมิตชีวิตที่ดี เมื่อเราเข้าใจธรรมชาติ เราจะเข้าใจฮวงจุ้ย ฮวงจุ้ยไม่ใช่ ความเชื่อ ปรัชญาหรือศาสนา แต่ฮวงจุ้ยคือความจริงของธรรมชาติที่ส่งผลต่อชีวิต